ชีวิตหลังจากนี้หลังจากที่คุณออกจากความอดทนที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญนะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นนะแล้วทำไมเราต้องอดทนด้วยล่ะเนาะ สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะหรือดูพลังงานของคุณกันก็ได้ นี่คือการ random นะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เชื่อว่าคุณน่าจะเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิต เจอคนทำร้ายจิตใจ อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะมีความตึงเครียดนะคะมีคน นินทาว่าร้ายมีคนหักหลัง มีคนกลั่นแกล้งนะคะ หรืออาจจะมีใครบางคนมาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดหัวใจก็ได้นะ แต่คุณก็ยังอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดใจ อดทนที่จะอยู่ในภาวะที่มันอาจจะเจ็บปวดหัวใจ คุณอาจจะกำลังอดทนอยู่ ตอนนี้คุณกำลังอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นหัวใจคุณเหลือเกินหรืออาจจะทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเครียดทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่คุณก็ยังอดทนอยู่ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะ สิ่งที่คุณเจอนะคะสิ่งที่คุณอดทนนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณแบบ อดทนเก่งมากอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะ คุณไม่ได้เจอน้อยๆนะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณไม่ได้เจอความทุกข์ความไม่สบายใจมาน้อยเลยนะคุณเจอหนักนะแต่คุณเนาะก็ยังอดทนอยู่ได้นะอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดใจไม่สบายใจอยู่ได้อยู่นานด้วยนะ แต่ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่คุณอดทนอยู่ตอนนี้ หากคุณรู้สึกว่ามันอึดอัดจนคุณทนไม่ไหวอะ คำถามที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะซึ่งหมอก็เคยได้รับคำถามนี้มานะตอนที่หมอเจอจุดเปลี่ยนในชีวิตอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขออนุญาตเล่าเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะในอดีตเนี่ยหมอเคย มีประสบการณ์เจอกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันทุกข์ใจมาก มีความรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกทุกข์ใจกับการอยู่ในสถานการณ์นั้นทุกข์ใจมากอึดอัดใจมาก ถึงขนาดอาจจะต้องแบบปรึกษาคนนั่นคนนี้อยู่ตลอดเวลานะว่าแบบว่าทำยังไงดีนะคะแล้วก็หมอเนี่ยมีชุดความคิดหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเหมือนกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ก็ได้ก็คือ อดทน รู้สึกว่าตัวเองต้องอดทน ถ้าเราไม่อดทนเดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะว่าเราไม่อดทน ซึ่งคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เชื่อว่าอาจจะมีชุดความคิดเดียวกับเราก็ได้นะคะ มีความชุดความคิดเดียวกับหมอก็ได้ว่า ถ้าเราไม่อดทนเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาหาว่าเราไม่มีความอดทน แบบ ความอดทนน้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะถูกว่าหรือเปล่า มีคำถามหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งถามหมอกลับมาว่า แล้วทำไมต้องอดทนด้วยอ่ะ คือคำถามเนี้ย มันเปลี่ยนชีวิตหมอเลยนะ เพราะมันทำให้หมอกลับมาทบทวนตัวเองว่าแล้วทำไมเราต้องอดทนด้วยวะ ทำไมเราต้องอดทนด้วยแล้วทำไมเราต้องแคร์ด้วยว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่อดทนเพราะต่อให้เราอดทนจนตายยังไงอะ ต่อให้เราอดทนจนตุยยังไงอะ บางคนเขาก็ไม่ได้มาสนใจชีวิตเราขนาดนั้นหรอก ต่อให้เราอดทนมากขนาดไหนบางคนเขาจะว่าเราอ่อนแอเขาก็มองว่าเราอ่อนแออยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะ มันก็คือความสุข และความรู้สึกดีที่เรามีต่อตัวเองหรือเปล่า มันก็เลยทำให้หมอกลับมาทบทวนตัวเองนะว่า ทำไมเราต้องอดทนด้วยวะในเมื่อเราชีวิตเรามีทางเลือกในเมื่อชีวิตเรามีช้อยมีทางเลือกในเมื่อชีวิตของเรามีโอกาสที่เราจะเลือกและตัดสินใจที่จะมีความสุข หมอกลับมาคิดเลยว่า ชีวิตเราอ่ะ มันเกิดมาเพื่อมีความสุขนะเว้ยไม่ได้เกิดมาเพื่อมีความทุกข์อ่ะเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันทำให้เราไม่มีความสุขด้วยวะ เพราะนั้นพออ้ำคิดแบบนี้เนาะ อ้ำก็เลยตัดสินใจเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะตัดสินใจที่จะออกจากสถานการณ์ที่มันทำให้เรามีความรู้สึกทุกข์มีความรู้สึกไม่สบายใจอะค่ะ ตัดสินใจได้เลยตัดสินใจโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยนะตัดสินใจโดยไม่กลัวคำครหาหรือว่าไม่กลัวเลยว่าใครจะคิดยังไงกับเราจะตัดสินเรายังไงจะมองว่าเราไม่อดทนจะมองว่าเราแย่ยังไง อ้ำมองผ่านเลยมองข้ามเลยช่างมัน ช่างมันไปเลย เพราะว่าคนที่มาวิจารณ์เราเขาก็ไม่ได้ให้เงินเรากินข้าวอะเนาะไม่ได้หาเงินเลี้ยงเรา ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรต่อชีวิตเราเลยอะ มันทำให้ อ้ำตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดมากขึ้นเช่นเดียวกันกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ หากคุณรู้สึกว่าความอดทนที่ผ่านมาของคุณมันเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วคุณกำลังกังวลอยู่ว่า ถ้าคุณไม่อดทน แล้วมันจะทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีหรือคุณอาจจะกลัวการถูกตัดสินจากผู้คนรอบข้าง ขอให้คุณรู้ไว้ไม่ว่าเราจะทำยังไงมันก็จะมีคนตัดสินเราอยู่เสมอนั่นแหละ แต่สำคัญที่สุดคนที่ตัดสินเราอะ เขาเป็นคนที่เลี้ยงเราหรือเปล่า เขาให้อะไรกับเราอะ เขาให้เงินเราไหม เขาช่วยเราหายใจหรือเปล่า เขาเลี้ยงดูปูเสือเราหรือเปล่า ถ้าคนที่เขามาตัดสินเราว่าเราไม่อดทนอะ ไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือว่าไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีผลให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรหรือไม่ได้เลี้ยงดูเราอะ ก็ช่างมันเถอะ ช่างกลุ่มคนเหล่านั้นเถอะ เพราะเขาไม่ได้อยู่จุดเดียวกับเราเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าเราทุกข์ขนาดไหน และที่สำคัญที่สุด หากเราต้องอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ เรามีความทุกข์อะ แสดงว่าเรากำลังดูถูกตัวเราเองอยู่ว่าเราไม่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้ หลังจากนี้ เพราะฉะนั้น ลองถามตัวเองซ้ำๆอีกทีว่า ทำไมเราต้องอดทนด้วย ถ้าคำตอบมันโอเคเรายังไม่ได้ลองมากพอโอเคนะถ้าเรายังไม่พยายามมากพอมันโอเคนะแต่ถ้าเกิดคำตอบคือ เรากำลัง อดทนเพียงเพราะแคร์ ขี้ปากชาวบ้านแคร์สายตาคนอื่น แคร์คนที่ไม่ได้มีอิทธิพลหรือมีผลต่อชีวิตเราแคร์คนที่ไม่ได้มี มาเลี้ยงดูปูเสือเรา ช่างมันเถอะ เพราะเขาไม่ได้มาอยู่จุดเดียวกับเรา ไม่ได้มายืนอยู่จุดเดียวกับเราเขาไม่มีทางเข้าใจเรา 100% เต็มเช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกัน เราก็ไม่เข้าใจเขา 100% หรอกเขาอาจจะอดทนมาเยอะมากเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอดทนมาเยอะมากก็ได้นะเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องอดทนด้วยในเมื่อชีวิตเรามีทางเลือกเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ช่วงเวลานี้คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่คุณกำลังอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความทุกข์มีความไม่สบายใจขอให้คุณถามตัวเองกลับไปว่าทำไมเราต้องอดทนด้วย เพราะนี่คือคำถามที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะหากคำตอบคือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่เต็มที่พอกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ก็ขอให้คุณสู้และลองให้เต็มที่ลองจนรู้สึกว่าจะไม่ต้องมานั่งเสียใจอะไรอีกต่อไปแล้วอะ กับสิ่งที่ หากคุณจะเปลี่ยนแปลงเนาะหรือหากคุณจะไม่ทนแต่ถ้าเกิดว่าคำตอบคือคุณทนอดทนเพราะแคร์ความรู้สึกคนอื่นเพราะแคร์ขี้ปากชาวบ้านเพราะแคร์ความคิดคนอื่น ขอให้คุณกลับมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าคนเหล่านี้ มีอิทธิพลหรือมีผลต่อชีวิตเรามากพอที่เราจะแคร์ไหม ถ้าเขาไม่ได้มีอิทธิพลหรือผลต่อชีวิตเรามากพอก็ไม่ต้องไปสนใจ ชีวิตเราเราเลือกที่จะมีความสุขได้และถ้าเกิดว่า คำตอบที่เราอดทนคือเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะมีความสุขได้มากกว่านี้แล้วนั่นแสดงว่าเราอาจจะกำลังดูถูกตัวเองมากเกินไปนะ คุณผ่านอะไรมาต้องเยอะ คุณประสบความสำเร็จมาก็ต้องมาก คุณสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขมาได้ก็ต้องเยอะอะ เพราะฉะนั้นแล้ว กับไอ้แค่เรื่องบางเรื่องที่ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอึดอัดใจอะ แล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ว่าจะออกจากจุดนี้ดีไหม รู้สึกแค่ว่าต้องอดทนอดทนเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่นอะ แสดงว่าคุณดูถูกตัวเองมากเกินไปนะเพราะจริงๆคุณ มีความสามารถมากพอที่จะทำให้ตัวเองอะมีความสุขได้มากกว่านี้อะ และถ้าเกิดว่าความรู้สึกของคุณที่ อยากจะอดทนเนี่ยเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากใครบางคนน่ะ คำถามต่อมาคือแล้วทำไมเราต้องการการยอมรับจากคนคนนั้นด้วยอ่ะ ทำไม ถ้าคำตอบคือ เขาเป็นคนที่มีความสำคัญต่อชีวิตเรานะ เป็นคนที่มีความสำคัญต่อชีวิตเราเราอยากจะทำให้เขาภูมิใจอันนี้โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ทำให้เขารู้เพื่อต้องการชนะ ต้องบอกเลย เราแม่งก็ต้องอดทนอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตแหละ อดทนอย่างไม่มีความสุขอะไปตลอดชีวิตแหละ เพราะว่าคนเหล่านี้ที่เราอาจจะกำลังต้องการเอาชนะเขาอยู่หรือเขาเองก็อาจจะกำลังแบบ ดูถูกดูหมิ่นเราอยู่อะ เขาก็คือคนที่จะไม่ชอบเรา หรือว่ามองเราในแง่ดีหรือว่ามอง เราในแง่ร้ายเนาะหรือว่ามองเราไม่โอเคอ่ะเขาก็มองเราไม่โอเคอยู่งั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เราพิสูจน์ตัวเองขนาดไหนเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองไปจนตายอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ใช้ชีวิตของเราให้ดีให้ happy มีความสุขดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคำตอบของคุณในการอดทนน่ะคือการที่คุณอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้กับใครบางคน รู้สึก โอเคในตัวคุณถ้าคำตอบ ของการที่จะได้รับการยอมรับคือการที่คุณต้องการให้เขาภาคภูมิใจเพราะเขาเป็นคนที่ มีผลต่อชีวิตคุณเช่นพ่อแม่บุพการีอันนี้โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ได้มีผลดีต่อชีวิตคุณเลยนะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความ toxic มีแต่ความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึก ด้อยค่าตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ คุณอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่ามันคุ้มไหมกับการที่คุณจะต้องมานั่งอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณทุกข์ ไม่มีความสุข เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนที่ไม่เคยให้ความสุขกับคุณเลย อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่คุณอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองทีหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนหมอเป็นแบบนั้น ตอนอ้ำเป็นแบบนั้น อดทนเพราะต้องการการยอมรับจากคนที่ไม่ได้มีอิทธิพลใดต่อชีวิตเลยแค่อยากจะเอาชนะทำให้เขารู้ว่าเราอ่ะมีความอดทนมากพอเราเก่งเราแกร่ง เราพยายามนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตรงนี้ของเราเลยค่ะ เขาไม่ได้มาสนใจชีวิตของเราด้วยซ้ำ ต่อให้เราทำดีแทบตุยอะนะทำดีมากมายแค่ไหนเขาก็ยังไม่เห็นคุณงามความดีหรือเห็นคุณค่าในตัวเราเลยสักอย่าง จนทำให้หมอรู้สึกว่าแล้วทำไมเราต้องอดทนด้วยพอคำถามนี้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมันก็ทำให้อ้ำตัดสินใจเลยว่างั้นไม่ทนละชีวิตเรามีคุณค่ามากกว่านี้เรามีโอกาสที่ จะมีความสุขมากกว่านี้เพราะฉะนั้นอ้ำก็เลือกที่จะเดินออกจากสถานการณ์ที่มันทำให้อ้ำรู้สึกมีความทุกข์ เพื่อ ที่จะ กลับมา มอบความสุขให้กับตัวเราเองนั่นเอง และหลังจากนี้หากเรากลับมารักตัวเองมากพอนะและเราเลิกทนนะคะ เลิกทนกับสิ่งที่ไม่ควรจะทนน่ะชีวิตเราจะเป็นยังไงเอาขอดูพลังงานหน่อยเนาะ โอ้ รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญร่ำรวยไง รวยทุกทางรวยความสุข รวยความมั่นคงรวยความมั่งคั่ง รวยชื่อเสียงรวยความโด่งดังรวยความโดดเด่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมารักตัวเองมากพอและไม่อดทนกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิต หรือไม่สำคัญกับชีวิต ชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและมีความสุข มากกว่า ที่เราเคยเกิดมาเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแล้วหากคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่กำลังอดทนกับสิ่งใดอยู่ ถามตัวเองนะว่าทำไมเราต้องอดทนด้วยถ้าการอดทนนี้ เพื่อ ทำให้ใครบางคนภูมิใจโอเค หรืออาจจะเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่อดทนมากพอโอเคแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอดทนจนไม่มีพื้นที่ให้อดทนและเหนื่อยเหลือเกิน นะคะ และอดทน เพราะกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่น คำถามเลยกลับไปอีกทีแล้วทำไมต้องอดทน เพื่อสิ่งเหล่านี้ด้วยอะ แล้วคนที่วิพากษ์วิจารณ์เราอะถ้าเราอดทนไปเรื่อยๆอะเขาจะหยุดวิพากษ์วิจารณ์เราหรอ เขาจะมองเราดีขึ้นจริงๆหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ถามตัวเอง และอย่างที่ไพ่บอกไปชัดเจนหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะแล้วคุณกำลังคิดที่จะออกจากสถานการณ์ที่ทำให้คุณมีความทุกข์นะขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าหากคุณทนมามากพอแล้วหากคุณพยายามเต็มที่แล้วนะหากคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วนะและการอดทนนี้ของคุณ มันถึงขีดสุดแล้วมัน เต็มที่แล้วนะ แล้วคุณกำลังอดทน กับ เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนที่ไม่ได้มีคุณค่ากับคุณ แล้วคุณเลือกที่จะออกจากสถานการณ์นี้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตหลังจากนี้หลังจากที่คุณออกจากความอดทนที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญนะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองอย่าดูถูกตัวเองนะคะว่าคุณไม่สามารถมีความสุขได้อะคุณสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้คุณสามารถที่จะ มีความสุขได้มากกว่านี้อีกขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะ คุณควรค่าที่จะมีความสุขและคู่ควรที่จะมีความสุขที่สุดในโลกแล้วนะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขค่ะไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีความทุกข์ และเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพิสูจน์ตัวเองกับใครไม่จำเป็นที่จะต้องมาให้ใครยอมรับเราตลอดเวลา เพราะเรารู้ดีว่าเราเต็มที่มาตลอดเราเต็มที่มาเสมอ แล้วเราอดทนมาตลอด เพราะฉะนั้นเราทำเต็มที่แล้ว หลังจากนี้ ขอให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เรามีความสุขนะคะ ขอให้ความสุขอยู่กับคุณค่ะใครก็เข้ามานายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ